ตำนานเซนเซย่าตอนหอกทองคำของกฤษณะ ถ้าพูดถึงตัวละคร Chrysaor Krishna เนี่ยก็ถือว่าเป็นมารีเนอร์ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ และที่ผมยกย่องฝีมือเขาคนนี้เป็นพิเศษนะก็เพราะว่าผลงานของเขา มารีเนอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนพวกเซย่ายำเละเลยนะครับแต่กฤษณะเนี่ยสามารถเล่นงานชิริวได้อยู่หมัดเลยนะ ซึ่งดราก้อนชิริวเนี่ยจากที่ผมเคยจัดอันดับไปเขาสามารถทำผลงานได้ดีที่สุดในศึกสิบสองปราสาทเลยนะครับงั้นเรามาดูประวัติของ Chrysaor Krishna กันดีกว่าตามประวัติแล้วเนี่ยกฤษณะเป็นชาวศรีลังกาครับทำหน้าที่ปกป้องเสาค้ำมหาสมุทรอินเดียตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับติดกับประเทศไทยด้วย ซึ่งกฤษณะเนี่ยเป็นชื่อของเทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูถือเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องดูแลความเมตตาความอ่อนโยนและความรักก็จัดว่าเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ผู้คนนิยมกราบไหว้บูชากันมากเลยนะครับ แต่ตัวละคร Chrysaor Krishna เนี่ยก็น่าจะเป็นคนธรรมดานะแค่ชื่อเหมือนเทพเจ้าเฉยๆและชุดเกราะสเกลที่กฤษณะสวมใส่เนี่ยก็คือคริซาออถ้าออกเสียงให้ถูกเนี่ยน่าจะเรียกว่าไครเซออมากกว่านะครับซึ่งคริซาออเนี่ยก็จัดว่าเป็นบุคคลในประกรณำกรีกโบราณตามตำนานเนี่ยเขาคือบุตรแห่งเทพ poseidon ซึ่งจุดกำเนิดของเขาเนี่ยออกจากดราม่าอยู่สักหน่อยนะเพราะแม่ของ Chrysaor ก็คือเมดูซ่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเมดูซ่าเป็นหญิงสาวที่สวยงามมากครับสวยขนาดที่องค์เทพีอาเทนายังแอบคอมเมนต์เลยนะ และอยู่มาวันหนึ่งเทพ poseidon ก็เดินทางมาที่วิหารของอาเทนา และเมื่อได้เห็นความงามของเมดูซ่าเนี่ย poseidon ก็อดใจไม่ไหวก็เลยจับเธอปล้ำซะเลยกระทำการอุกอาจในวิหารของอาเทนาเลยและเมื่อเทพีอาเทนารู้เนี่ยก็โกรธมากครับสาปให้เส้นผมของเมดูซ่ากลายเป็นงูและถ้าเมดูซ่าสบตากับใครเนี่ยก็จะทำให้เขาผู้นั้นกลายเป็นหินไปเลยครับจากที่เคยเป็นหญิงงามหลังจากนั้นเมดูซ่าก็กลายเป็นอสุรกายไปเลยและสุดท้ายเมดูซ่าก็ถูกปราบโดยเพอร์เซอุสโดนฟันคอขาดกระจุย จะว่าไปแล้วก็น่าสงสารมากเลยเนี่ยและในจังหวะที่เมดูซ่าถูกสังหารเนี่ยเลือดของเธอก็กลายร่างเป็น Chrysaor กับม้าบินเปกาซัส ซึ่งตัว Chrysaor เนี่ยบางตำนานก็ว่ากันว่ามีรูปลักษณ์เป็นหมูมีปีกแต่ส่วนใหญ่ก็จะว่ากันว่ามีรูปลักษณ์เป็นคนเนี่ยแหละซึ่งชื่อ Chrysaor หรือไครเซออเนี่ยแปลว่าผู้ถืออาวุธทองคำและในเรื่องเซนเซย่าเนี่ยก็ถอดแบบมาจากตำนานเลยครับ Chrysaor Krishna ก็จะมีอาวุธประจำกายคือหอกทองคำที่แข็งแกร่งมากแต่ชิริวก็มีโล่ดราก้อนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเมื่อมาต่อสู้กันเป็นไงล่ะหอกทองคำเสียบทะลุโล่ดราก้อนแล้วก็แทงท้องของชิริวจนเป็นรูเลย เฮ้ย ไหนบอกว่าโล่ดราก้อนเนี่ยมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่ง เออช่างมันเถอะ และถึงแม้ว่าชิริวจะเร่งพลังคอสโมจนชุดคลอสกลายเป็นสีทองทำให้โล่สีทองสามารถป้องกันการโจมตีของหอกทองคำได้ แต่ก็เหมือนเป็นทองชุบไปเลย แป๊บเดียวคลอสมังกรทองก็เปลี่ยนเป็นคลอสมังกรเขียวเหมือนเดิมแล้วกฤษณะก็เลยจัดหนักด้วยท่าไม้ตายของเขา Flashing Lancer ใช้หอกทองคำแทงไปรัวๆจนร่างของชิริวเนี่ยพรุนไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าหอกในตำนานของคริซาออเนี่ยมันจะโหดขนาดนี้ ชิริวก็ต้องงัดอาวุธในตำนานมาใช้ นั่นก็คือดาบ Excalibur ที่ชูร่ามอบให้ หอกกับดาบปะทะกัน รอบแรกเป็นไง มือชิริวแทบหักเลยครับ ดาบ Excalibur ยังไม่มาประทับร่างนะ งั้นลองดูรอบที่สอง ผลก็เหมือนเดิมครับ มือแทบหัก เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำยังไงถึงจะใช้ดาบ Excalibur ได้ ซึ่งชิริวก็พยายามคิดครับ อะไรที่จะช่วยเร่งพลังให้เขาเก่งขึ้นได้ ความเสี่ยงไง ถ้ายังสวมชุดคลอสอยู่ก็ยังเหมือนอยู่ใน comfort zone งั้นก็ถอดชุดคลอสออกเลยละกัน มันดูเสี่ยงแล้วก็เร้าใจดี เท่านั้นแหละ ดาบ Excalibur ประทับในมือเลยครับ แล้วก็สามารถฟันด้ามหอกทองคำขาดกระจุยเลย เท่านั้นไม่พอนะ อานุภาพของดาบ Excalibur เนี่ย สามารถทำลายชุดเกราะสเกลของคริซาออได้ด้วยครับ แต่ความโหดของกฤษณะเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อเขาเริ่มนั่งขัดสมาธิและเข้าฌาน มันทำให้พลังของกฤษณะเพิ่มสูงขึ้นมากเลยครับ จนเกิดเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นปกป้องเสาค้ำมหาสมุทรเอาไว้ และเมื่ออยู่ในท่านั่งขัดสมาธิกฤษณะก็สามารถใช้ท่าไม้ตายสุดยอด มหาโรซินี เป็นการปลดปล่อยแสงที่เข้มข้นโจมตีศัตรู แสงมันเจิดจ้าจนทำให้ตาของชิริวบอดไปเลยครับ แต่ก่อนที่ดวงตาของชิริวจะบอดสนิทเนี่ย เขาก็พยายามเร่งคอสโมจนทำให้เห็นจุดชีวิตทั้งเจ็ดของกฤษณะ อ้าวอย่างนี้ก็สวยเซ่ชิริวใช้ดาบ Excalibur ฟันตามจุดชีวิตของกฤษณะทำให้สามารถเอาชนะมาได้แบบฉิวเฉียดเลย ซึ่งหลังจากที่เอาชนะได้เนี่ยชิริวก็ล้มลงไปกองเหมือนกันนะครับ ดูจากผลงานของคริซาออกฤษณะเนี่ยเขาก็มีฝีมือไม่เบาเลยนะ ถ้าต้องไปสู้กับพวกโกเซนเนี่ย ผมว่าก็มีสูสีอยู่หลายคนนะ ดูดูไปแล้วก็น่าจะเหนือกว่าวัว ปู ปลาแน่ๆนะครับ เผลอๆระดับโม ไอโอเลีย มิโร่ ถ้ามาเจอกับกฤษณะเนี่ยอาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ถ้าต้องสู้จริงๆเนี่ยกฤษณะน่าจะไปเจอกับเวอร์โกชากะมากกว่านะ ดูๆไปแล้วสไตล์น่าจะใกล้เคียงกันด้วย เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ถ้าสองคนนี้สู้กันคิดว่าใครชนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ